สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับแป็กสกล ก็คือเก่าครับ มาหาเลาะเล่นในเมืองครับ มื้อนี้นอนตื่นแล้วก็มาหาเลาะเล่นในเมืองครับ มาหาซื้อของซื้อน้ำมะพร้าว สปอนเซอร์ไว้ซั่นละ โออิชิครับ มาหาซื้อแก้ส่วงอะนะ แก้ส่วงเมาครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ ขี่มอไซค์มาหาเลาะครับมื้อนี้ มาหมาดมาหยัง มาหาเลาะในเมือง สวนสาธารณะครับ มาหาเลาะเล่น เลาะไป นี่ละชีวิตครับ พอบ่คึดฮอดบ้านหลาย เลาะไปเรื่อยๆครับ พอบ่คึดฮอดผู้นั้นผู้นี้ นี่แหละครับ ชีวิตในเกาหลีก็มีเหงาบ้าง เศร้าบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง เหงาแน่ เศร้าแน่ มีความสุขบ้างเป็นบางเวลา เขาเจ้าว่า หลังจากเมาเบิดมื้อแล้วก็นอนตื่นครับ เรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละ อันซอยนี่ก็ซอยมาดซอยหยังครับ มีร้านค้าร้านหยัง ร้านขายเกิบขายเสื้อผ้าครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ กะกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ กะนี่ละชีวิต